สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กันในช่องของน้องภูมิไดโนเสาร์กันอีกครั้งแล้วนะครับผมเย้ วันนี้นะครับน้องภูมิไดโนเสาร์จะมาชวนกินปลาทับทิมนึ่งมะนาวกันนะครับผม <coughs> ว้าว วันนี้เรานึ่งมะนาวไว้นะครับเดี๋ยว <coughs> เราจะ เอามันออกมานะครับ คือผมจะถ่ายไว้2คลิปอันนี้คือคลิปที่2นะครับผม คือคลิป2นั่นแหละครับ เดี๋ยวเรารอปลาทับทิมมานะ เราไม่ได้มีแค่ปลาทับทิมนะ วันนี้ผมมีไข่ต้มด้วยนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมสับกินไข่ต้มรอก่อนนะครับ รอปลาทับทิม เอา ช้
อืม
อนมันเหลือ อันนี้กินไข่ต้มรอนะครับผม
ยังไม่ทันเดือดเลย
เอาไป มาม่าซีอิ๊วขาวมา ตึ๊บ นี่นะครับผมซีอิ๊วขาวเราจะเอาใส่ไข่ต้มนะครับผม จะกินกับไข่ต้มนะ จุ๊บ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  อะไร กินลองรอไปก่อนนะ มาแล้ว
ลองกินดูดิกินได้ไหม
นี่นะครับผม กิน อันนี้ทำหม้อไฟนะครับผม
แพง เป็นไงขายข้าวกล้อง
มันมีความแบบ มัน
รสชาติ
เหมือนเปรี้ยวนะครับผม มันเปรี้ยว ปลาทับทิมนะครับผม ยังไม่เคยกินเลยนะครับอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผม นี่นะ อันนี้เนื้อปลานะครับผม ยังเข้าไปแล้วฮะ อร่อยนะครับ
แล้วข้างล่างมีไฟแรงเดิมเนาะ
อืม อยากไปพ้นหัน
อ่า
แกงเอาออกหวาน หวานเลย
อืมเมื่อกี้นี่มีรสส้มอ่ะ
มันก็อร่อยดีนะครับท่านผู้ชม
ออกหวานเลย
ว่า
อย่าง
มันร้อนอยู่นะ
เอาร้อนๆมาแล้วมาเทใส่แล้วก็จุดต่อเนาะ
อืม
เมื่อกี้ไม่ได้อุ่นนะ
นี่เขาเอาเย็นมาล่ะ
อืม
เทใส่ปลาแล้ว
อืม เราบ้าง
เออมันอิ่มแล้วมาตักเอาละ
ชิมดูสิ อืม
มาตักเอาแล้ว
เป็นยังไงพี่
อืม <coughs> มันมีความเปรี้ยวนะตรงน้ำซุปมันนะ เนี่ยว่าใส่ผักสลัดทำไม
ดับ
เดี๋ยวเรากินข้าวบ้างดีกว่า
กินกับข้าวกัน
นะครับผม
ต้องกินคู่กับข้าวครับพี่
อร่อยนะครับ
อืม
มันหอมปากก็ไปเอง
อืม
ไม่เป็นไร อ๋อ
<laughs> หอมอดใจไม่อยู่ละ
นี่นะครับผม เรา จะกินแกงเลียงด้วยนะครับ
เลียงกุ้งสดนะครับ
วันนี้ เราทำกุ้งไว้เราทำตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแต่มันเหลือ
ต้องกินกระเทียมด้วย
ผมก็เลยมากิน
อืม
เนี่ยมันต้องอย่างนี้
อืม
พี่ลืมเอาผักลงล่าง เป็นยังไงแกงเลียงพี่เหมือนเดิมก็
เหมือนเดิมอะ
อร่อยเหมือนเดิมนะ
เอาละ
นี่มันจะไหม้หรอ
ป๊าป๊าใส่ใบกะเพราหรือเปล่า
ข้างล่าง ไม่หรอก
มันเป็นอลูมิเนียม
ป๊าป๊าก็
ใส่นั่นใบอะไรนะใบแมงลัก
โหระพา
ใบแมงลัก
ใส่เนี่ย
อย่างมันเหมือนใบกะเพราอ่ะ
เมื่อกี้มันอยู่ในนั่น
ใส่อยู่
ใส่นะ
ใส่
ใส่ยังเอาอย่าง
ใส่แล้ว <laughs> เดือดร้อนขนาดไหนวันนี้
มันหอมเนาะ
อืม
ตึงจมูกดีเนาะ
ไม่ถูกล่าง
อืม
เป็นยังไงพี่โอ้นี่เดือดเดือดเลยเนี่ย
อืม
เอาท่านผู้ชมมาดูนี่กะ
ทำไมไม่ดูคลิปแรกอ่ะ
ไฟลุกท่วมเลยเนี่ย
อืม
หม้อไฟจริงไงพี่ด้วย
มันห่อนเนาะ
ถ้าไปกินในร้านอาหารหรือภัตตาคารอะไรสักอย่างเนี่ย บรรยากาศ
อืม
โรแมนติกแน่นอนอ่ะ
กระเทียมมันจะอร่อยเนี่ยกระเทียม อายีไม่มากินนะอายี
อืม
คือใส่ถึงนักขนาดเนาะ
ไม่กินข้าวเสร็จแล้ว
ยีพลาดโอกาสแล้วอายี เนาะพี่เนาะ
อันนี้พวกเราก็เล่นจนหมดเลย
ยีพลาดโอกาสแล้ว
ที่จะได้กินอาหาร ที่ดี กินอาหารที่ดี <coughs> ที่สุดวันนี้ ของชีวิต เท่าที่เคยทำมาละ
อืม
ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมาละ ปลานึ่งมะนาว
<laughs> ลอยเลยเนาะ ก็รีบกลับมาเอ๊ะเนาะ หัวหิวข้าวแล้ว เฮียแม่เกยไปโรงเรียน
ให้กินร้อนๆมันจะอร่อย
ใช่ใช่
เอากลับไปด้วย
เห็นไหม
ไม่
แม่
กับข้าวนะถ้ากินร้อนๆมันจะอร่อย
อันนี้
กินร้อนช้อนกลาง
กั้งนะลูกกั้งกั้ง
เปิด เปิดอัดก่อน
อันนี้ mission เราสำเร็จละ
อืม
เพราะว่าโฟกัสขอมา
อืม ได้กินสองเมนูเลย
กินสองเมนูเลย สามนี่ไข่ต้มนี่
อ่า อืม
ก็ <coughs> ใครที่ชอบ <coughs> คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
บ่ดับนะ
กดแชร์ กด Subscribe
ร้อนแล้ว อุ่นๆเนี่ย
เป็นกำลังใจในช่องน้ำภูมิไดโนเสาร์ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวส่วนไอ้ Jurassic World เดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ผมเลี้ยงบอสได้แล้วนะครับผม <coughs> เดี๋ยวถ้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผม <coughs> ลงคลิปแน่นอนครับผม โอเค bye bye สวัสดีครับผม